สวัสดีครับ สวัสดีครับ PK Audio นะผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ <coughs> ก็มี DBX แท้นะครับผมมหาจักรนะครับ DBX แท้มหาจักรนะครับผม ตอนนี้จะเป็นรอยโยนนะครับ แต่ว่าดัดให้ละนะมีมีรอยโดนโยนตรงนี้นะครับ นิดนึง สภาพข้างในขาวจั๊วะนะครับผม อ่าสภาพสวยมีรอยโดนโยนนิดนึงนะครับตรงมุมนี้ เอาท่านที่รับได้นะครับ ตัวนี้ขาย สี่พันสี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม อ่า EQ DBX แท้มือหนึ่งหมื่นสองกว่านะครับ ลองพิจารณาดูแล้วกันใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม ใช้งานปกติทุกอย่างเดิมๆ สวยๆ นะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ของเรานะครับ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แกะทุกตัวนะครับ volume ตัว T มีแหวนดำนะครับ รายละเอียดนะครับ เช็คดูได้เลยนะครับ สายฟงสายไฟแบบนี้หมดนะครับ ก็คือโดยเฉพาะสติกเกอร์เนี่ยส่วนมากนะครับถ้ามีมาก็ดีถ้าไม่มีเราก็ไม่ได้ซีเรียส จะมีมาหรือไม่มีมาเราจะแกะทุกตัวนะครับ <coughs> เนื่องจากว่าอะไรครับ บางท่านน่ะ ของแท้มันพังนะครับ มันซ่อมไม่ได้ท่านก็ไปเอาตรงเนี้ย ของแท้ของด้านหน้าอะไรพวกเนี้ยนะฮะอะไรพวกเนี้ยไปใส่ข้างในของของก็ย้ายกันไปย้ายกันมา ผมแกะมาผมเจอเยอะผมขายมาสิบสองปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่จะซื้อกับผมนะไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ลูกค้าที่จะมาขายกับผมนะครับผมก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เพราะผมแกะ ถ้าไม่ให้แกะผมก็ไม่ซื้อนะครับ อันนี้เข้าใจกันนะครับตรงๆ <coughs> ก็คือทำอะไรมันก็ต้องตรงไปตรงมาเนาะ คนขายท่านก็ต้องตรง คนซื้อนะครับ พ่อค้า เพราะคนซื้อเขาก็อยากได้ของดีๆอยู่แล้ว ผมก็เลยนะครับ ผมบอกบอกตามตรงท่านที่ไม่ซีเรียสนะฮะ ก็คือมันโดนโยนตรงเนี้ยนะฮะโยนนิดเดียวเห็นไหมอืม มุมตรงเนี้ยโดนหน้าตรงนี้ไม่เป็นไร โยนแค่โดนข้างเดียวตรงนี้ ถ้าเกิดไอ้เนี่ยผมดัดมาให้นิดนึงละ แต่ที่เนี่ยไม่มีอุปกรณ์อะไรเยอะ ถ้าเป็นที่บ้านก็อาจจะเอาที่จับงานหนีบ ที่จับงานหนีบหนีบแป๊บมันก็ตรงละนะครับ อันนี้มันเหลือนิดนึง ตอนนี้แข็งแข็งมากนะครับ ของแท้ตรงนี้แข็งมาก มันจะเป็นอลูมิเนียมแข็งหรือว่าเป็นเหล็กแบบยังไงไม่รู้ขาวๆเลยนะ มันไม่ได้ขึ้นสนิมอะไรง่ายๆ พวกนี้ ถ้าเป็นของแท้นะครับ อย่างที่บอกเนาะ ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ เทสแล้วนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผมนะเราเน้นขายของสภาพดีสภาพสวยนะคุณภาพตามราคานะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมถอดก่อนอันตรายนะครับ ที่จริงมันต้องถอดปลั๊กไฟก่อนละ อันตรายเพราะเดี๋ยวพลาดมาไม่คุ้มกันนะครับผม ทำไขควงร่วงใส่ตุ๊บก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าพวกนี้ เป็นปริ้นวงจรทั้งนั้นนะครับผม โดยสภาพนะฮะ อันนี้ก็ มีรอยนิดหน่อยนะฮะตามการใช้งาน แต่โดยรวมแล้วสวยนะฮะ ก็คือแบบนี้ เดี๋ยวยังไม่ได้แว็กไม่ได้เช็ดอะไรเลยนะ เดี๋ยวจะลงแว็กลงเช็ดให้ บางท่านก็ไม่ชอบนะ ผมก็เลยไม่ได้เอาผ้าชุบน้ำเช็ดเช็ดก็จบละนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้อันนี้นะฮะ เดี๋ยว เป็นอะไรพวกนี้นะเป็นปุ่มเนี่ย เดี๋ยวเช็ดอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ ท่านไหนสนใจครับผม ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ทีมงาน PK Audio ขอลา เอฟ ทุกท่านไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ